ซุ้มน้อยๆทักทายฝากติดตามสวัสดีครับ ไก่เยียไก่พม่าสารคามไก่พม่าไก่เยียสารคาม ไก่อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ ใครอยู่ใกล้ก็ แวะมาทักทาย แวะมาคัดเลือกไป ไก่ไปเล่นได้นะครับ สายเลือดดีๆ ให้ไล่สายนี่ยาวเป็นหางว่าวครับ เก็บตัวเมียมาเยอะ ไก่อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ฝากติดตามครับผม นี่มาคัดไก่ เข้ามาเลือกชมได้นะครับหรือไม่ก็ ทักทายมาให้ผมเลือกให้ตัวสวยๆครับจะเลือกไปตัวที่มีไม่มีตำหนิแล้วก็ อาจจะมี คลิปบ้างเป็นบางตัว ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทักทายพูดคุยสอบถามได้ครับ ราคามิตรภาพครับผม นี่ก็มหานครสองตัวนะครับ น่าจะมีคลิป สวัสดีมีโชคนะครับ